สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบันบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ โดยพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับจะเก๊กหล่อทำไมหน้าไม่หล่อแล้วยังจะเก๊กอีกนะครับ เอ้ามาครับ เริ่มแล้วนะครับค่ำคืนนี้กับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ กลับมาโม่แข่งกันอีกครั้งสำหรับฤดูกาล 2021-2022 ครับ ก็ จะเริ่มระเบิดกันตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ ตามเวลาในประเทศไทยตี 2ตรงครับ ก็จะเป็นน้องใหม่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ก็ แอดมินว่าจะยังไม่ฟันธงใส่สกอร์นะครับสำหรับสัปดาห์แรก <laughs> เพราะว่า ปกติฟันธงแล้วก็หน้าแหกประจำนะครับ คือเอาสนุกสนานเน้นสีสันนะครับ เพราะนั้นก็อาจจะ เดาเล็กน้อยเดาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลก็รู้สึกจะได้ตัวใหม่มาเหมือนกันนะครับ เพราะนั้น คืนนี้ตี 2นะครับ แฟนปืนใหญ่หรือว่าใครแอบเชียร์ทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็ตามลุ้นกันดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นนัดแรกของฤดูกาลทีมเล็กๆ แม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ใสบริสุทธิ์นี่ก็อาจจะวิ่งสู้ฟัดกัดไม่ปล่อยก็อาจจะทำให้ทีมใหญ่อาร์เซนอลน้ำตาตกได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ยังอยู่ทางฝั่งอาร์เซนอลที่น่าจะคว้าชัยชนะได้มากกว่านะครับ กับการเก็บ 3 แต้มแรก ส่วนคืนวันเสาร์ครับมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่หัวค่ำจนกลางดึกนะครับ คู่แรกครับ 18:30 น.แอดมินก็ว่าจะพากย์เสียงสดนะครับ ไม่รู้จะไหวแล้วก็สะดวกหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยย้ายมาอยู่ติดถนนแล้วครับ โอ้ทั้ง เสียงรถ เห็นไหมครับพูดปุ๊บก็ดังปั๊บเลยนะครับ แล้วก็สายฝนโปรยปลายอีกด้วยอ่ะไปดูคู่แมนยูกับลีดส์ครับ คู่นี้แอดมินขอไม่พูดอะไรเยอะ ปีนี้ปีศาจแดงก็ต้องบอกว่าเป็นปีศาจสมชื่อนะครับ แต่ว่าผลงานก็ยังต้องรอดูต่อไปสำหรับทีมรองแชมป์ปีที่แล้วนะครับสำหรับแมนยูจะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ทีมแกร่งอีกหนึ่งทีมในปีที่แล้วนะครับ ชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ ชื่อชั้นของนักเตะนะครับ อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ว่า ผู้จัดการทีมอย่างบีเอลซ่าก็เข็นลูกทีมจนสามารถคว้าอันดับ ท่อนบนของตารางได้ในปีที่แล้ว ก็เดี๋ยวต้องมาดูครับแมนยูเสริมทัพค่อนข้างน่ากลัวโดยเฉพาะการได้เจดอนซานโชมา แล้วก็ทางลีดส์เองนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะรักษามาตรฐานการเล่นเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับ คู่นี้ยังไงก็ต้องจิ้มไปที่แมนยูแน่นอนนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมีค่อนข้างสูงนะครับ โอกาสที่จะเสมอก็มีนะครับ ส่วนขยับมาตอน 3 ทุ่มของวันเสาร์ที่ 14 สิงหานะครับ ต้องบอกว่ามีหลายคู่เลยนะครับ เริ่มกันที่เลสเตอร์ครับ ทีมแชมป์ FA ครับแล้วก็แชมป์ Charity Shield ล่าสุดนะครับ จากการเฉือนชนะ คู่แข่งนะครับ นัดชิง FA ครับก็เฉือนชนะเชลซีมา 1-0 นะครับ นัดชิง Charity Shield ก็เฉือนชนะทีมแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอีก 1-0 ก็เจอกับวูฟที่ไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทีมพอสมควรเนี่ยนะครับ จะ โชว์ผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับยังไงเสียก็ต้องขออยู่ฝั่งจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ เอาไว้ก่อนนะครับเชื่อว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเก็บ3แต้มได้ค่อนข้างเยอะแม้ว่าสกอร์อาจจะไม่ได้ห่างมากนะครับ ไปที่3ทุ่มอีก1คู่ครับเชลซีกับคริสตัลพาเลซทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเชลซีเป็น แชมป์ใน2ทัวร์นาเมนต์ที่เข้าชิงล่าสุดภายใต้การคุมทัพของโทมัสทูเคิลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเฉือนชนะ ทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิง UCL นะครับก่อนจบฤดูกาลแล้วก็ล่าสุด ก็เอาชนะบียาร์เรอัลในการดวลจุดโทษนะครับสำหรับ นัดชิงยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับที่เอาแชมป์ ยูโรปาลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาชนกันก็เป็นเชลซีที่คว้าแชมป์ไป2ถ้วย ที่ได้เงินเข้ากระเป๋าไปอีกนะครับปีนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีความคาดหวังจากแฟนๆสิงห์บลูค่อนข้างมากนะครับในการที่จะพยายามลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้หลังจากที่ประสบความสำเร็จในถ้วยบิ๊กเอียร์ของยุโรปไปแล้วนะครับก็เชื่อว่าเจอกับคริสตัลพาเลซที่ปีนี้ไม่มีปู่รอยแล้วนะครับแอดมิน ยังไม่ได้ดูเลยว่าตอนนี้ใครมาคุมคริสตัลพาเลซนะครับใครทราบคอมเมนต์บอกทีหนึ่ง ก็ยังดูว่าเชลซีน่าจะยังเหนือกว่าและคว้า3แต้มได้นะครับ ไปอีก3ทุ่ม ตอนวันที่14นะครับเป็นน้องใหม่อย่างแตนอารวาสวัตฟอร์ดก็ถือว่าเป็นน้องใหม่หน้าเก่านะครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่างเดอะแชมเปี้ยนชิพกับพรีเมียร์ลีกเจอกับแอสตันวิลล่าครับ ทีมที่ปีที่แล้วออกสตาร์ทได้ค่อนข้างน่ากลัวจนช่วงหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะลุ้นแชมป์กันเลยแต่หลังจากที่ตัวหลักอย่างแจ็คกรีดิตลอสบาร์คลีย์พวกนี้เริ่มเจ็บเริ่มพักยาวก็มีผลต่อผลงานของทีมแล้วสุดท้ายก็ทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยได้แค่ประคองตัวอยู่ในลีกนะครับ เจอกับ วัตฟอร์ดปีนี้ ก็ไม่แน่ครับคู่นี้อาจจะมี3แต้มของน้องใหม่ก็ได้เพราะว่าวิลล่าเองก็เพิ่งจะเสียแจ็คกรีดิตให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์ของฤดูกาลที่แล้วไปนะครับอ่ะยังดูว่าโอกาสที่จะเสมอมีมากกว่านะครับแต่ถ้าจะให้เลือกทีมชนะก็อยู่ฝั่งวัตฟอร์ดนะครับ ไปตอน3ทุ่มครับเอเวอร์ตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตันอีกหนึ่งคู่ที่ลงทำการแข่งขันตอน3ทุ่มเมืองไทย เอเวอร์ตันเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันว่าตอนนี้ใครมาคุมทีม <laughs> นะครับหลังจากที่คาร์โล อันเชลติเรียกว่าทิ้งสมอเรือไปคุมยักษ์ใหญ่อย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ก็ทำให้เอเวอร์ตัน อ้อรู้แล้วราฟาเอลเบนิเตสครับโทษทีนะครับเบนิเตสอดีตบอสของหงแดงนะครับย้ายพรรคมาคราวนี้ไม่ได้มาคุมทีมสีแดงครับมาคุมทีมสีน้ำเงินก็จะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมที่ ผลงาน ในช่วงหนึ่งนะครับของฤดูกาลที่แล้วก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งเอาทีเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูเยอะมากนะครับเซาท์แฮมป์ตัน ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าสไตล์การทำทีมของเบเนเตสจะ ตอบโจทย์กับการคุมทีมระดับกลางๆเล็กๆอย่างเอเวอร์ตันหรือเปล่านะครับ ก็ยังดูว่าคู่นี้ก็มีโอกาสที่จะออกเสมอเหมือนกันนะครับ ไปที่3ทุ่มอีกหนึ่งคู่ครับเบอร์ลี่จะเจอกับทางด้านของไบรตันนะครับก็เป็น2ทีมที่ ขับเคี่ยวกันอยู่ในช่วงท้ายตารางนะครับช่วงท้ายฤดูกาลนะครับจนอยู่รอดปลอดภัยทั้ง2ทีม ก็ถือว่าปีนี้ชอนไดส์กับ จำชื่อผู้จัดการทีมของไบรตันไม่ได้แล้วนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะออกแบ่งแต้มเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับแต่ถ้าจะให้เลือกเนี่ยก็ต้องเอ็นเอียงไปทางเบอร์ลี่เจ้าบ้านนิดนึงนะครับ ไปตอน3ทุ่มครึ่งโอ้ยไม่ใช่ไปตอน5ทุ่มครึ่งครับแม่ขออนุญาตตกอกก่อนนะครับไม่ได้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลก็ หงแดงลิเวอร์พูลครับทีมอันดับ3ของพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะบุกไปเยือนนอริชซิตี้นะครับทีมน้องใหม่อีกหนึ่งทีมซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เหมือนลิเวอร์พูลจะเปิดฤดูกาลเจอกับนอริชด้วยนะครับแล้วก็โดนพิษสงของติโมปุกกี้นะครับกองหน้านอริชตอนนั้นนะครับเล่นเอาซะเกือบแย่เหมือนกันปีที่แล้วก็เจอกับลีดส์ครับลิเวอร์พูลก็เฉือนชนะลีดส์ 4-3 ก็เกือบตายเหมือนกันมาปีนี้เจอกับน้องใหม่อีกแล้วนะครับแม่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับหงแดงตัวนี้ซื้อ นักเตะใหม่เนี่ยเพียงแค่คนเดียวนะครับก็คือ อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับจากอาเบไลป์ซิกมาก็ ถามว่าพอไหมนะครับถ้าถามใจแฟนลิเวอร์พูลก็ยังไม่พอครับแต่ถ้ายังไม่ได้อะไรเพิ่มเติม JK ก็บอกแล้วว่าโอเคยัง happy ending กับนักเตะที่ยังมีอยู่ในมือตอนนี้นะครับ เจอกับนอริชนะไม่มีอะไรมากแอดมินอวยเต็มที่นะครับเลือกทีมชนะยังไงก็ต้องเลือกลิเวอร์พูลอยู่แล้วส่วนผลงานจะเป็นอย่างไรนั้นก็เลวร้ายที่สุดก็อย่าถึงขั้นแพ้เลยแล้วกันนะครับผมให้ลิเวอร์พูลน่าจะเบียดชนะหรือว่าเก็บ3แต้มแรกของฤดูกาลได้นะครับ 5 ทุ่มครึ่งมาเจอกันแน่นอนครับ ไปที่วันอาทิตย์นะครับเหลืออีก2คู่วันอาทิตย์2ทุ่มนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเจอกับเวสต์แฮมนะครับก็ ต้องมาลุ้นกันดูว่าทั้ง2ทีมเนี่ยผลงานเวสต์แฮมปีแล้วดีมากนะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยมีลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าลูกทีมของเดวิดมอยส์จะต่อยอดจากฤดูกาลปีที่แล้วได้หรือเปล่านะครับเจอกับสตีฟบูธครับของนิวคาสเซิลที่ก็บทจะดีก็ดีใจหายบทจะแย่ก็เละเทะเหมือนกันนะครับคู่นี้ก็มีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันสูงเหมือนกันนะครับสำหรับนิวคาสเซิลกับเวสต์แฮม คู่สุดท้ายครับเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของนัดเปิดฤดูกาลเลยแม่ไม่รู้ว่า ใครช่างจับสลากมาเหลือเกินนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีที่แล้วครับจ่าหัวมาก็เจอของแข็งเลยนะครับแมนซิตี้เนี่ยเพิ่งเล่นชาริตี้ชิลด์กับ เลสเตอร์มาแล้วก็พลาดท่าแพ้ไป0-1นะครับมาเจอกับสเปอร์ที่ตอนนี้อนาคตของแฮร์รี่เคนยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะแสดงความ จำนงมาตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วว่า ต้องการที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆแต่ณถึงตอนนี้ก็เหมือนยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนเพราะนั้นก็ด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับด้วยความเป็นมืออาชีพ ก็น่าจะลง บทกับแมนซิตี้ได้ถ้าหากว่าไม่มีปัญหาด้านสุขภาพร่างกายนะครับ ดูยากครับคู่นี้ยังไงแมนซิตี้ก็ได้แจ็คกรีลิชไปแล้วนะครับได้ตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์พอสมควรนะครับตัวหลักๆก็เริ่มทยอยกลับมาแม้ว่าจะเสียเซอร์คิโอ อากิโรกุนไปให้กับบาร์ซ่าก็ตาม แต่ก็ยังดูว่าขุมกำลังของแมนซิตี้และลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังดูแข็งแกร่งนะครับ โอกาสที่จะเสมอผมให้สูสีกับโอกาสที่แมนซิตี้จะชนะนะครับโอกาสที่จะ เป็น3แต้มของทีมเยือนก็ยัง ดูมีภาษีมากกว่าเจ้าบ้านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอติดตามกันครับว่าท้ายที่สุดแล้วผลงานมันจะออกมาอย่างไรผมยังไม่ทราบนะครับว่าตอนนี้ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยแต่งตั้งผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการแล้วหรือยังนะครับหลังจากที่ ช่วงปลายฤดูกาลปลดโชเซ่ มูรินโญ่ออกไปแล้วก็ให้ ผู้ช่วยเนี่ยคุมทีมชั่วคราวนะครับถ้ายังไม่มีก็หรือถ้าใครทราบแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเพราะว่าแอดมินไม่ได้ตามช่วง ที่ตลาดซื้อขายนักเตะเปิดเลยนะครับเอาละครับนี่คือ10คู่10สนามที่จะลงทำการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ 2020-2021 รักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันเอานะครับ ส่วนตัวนะครับตั้งใจว่าจะบรรยายพากย์เสียงสดใน2คู่นะครับก็คือแมนยูกับลีดส์ตอน 6:30 นบ้านเราพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ตอน 5 ทุ่มครึ่งนอริชซิตี้กับลิเวอร์พูลถ้าไม่ไหว ก็ต้องไปเจอกันทีเดียว 5 ทุ่มครึ่งครับนอริชกับลิเวอร์พูลเพราะว่าแอดมินเป็นเด็กเป็ดครับพี่น้องอ้าวเดี๋ยวเจอกันครับดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้โควิดระบาดหนักเลยนะครับไปไหนมาไหนก็การ์ดอย่าตกสวมแมสแล้วก็พกเจลนะครับแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเวลาด้วยนะครับ เจอกันพรุ่งนี้จวดแน่นอนสวัสดีครับ